สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับผมขอบคุณ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจงานทางค่ายแล้วก็แวะมาอุดหนุนนะครับผม แล้วก็ทีมงานใช้ดีบอกต่อนะครับผมก็ มา รับชมกันแบบคร่าวๆนะครับผมถึงหน้าบ้านท่านก็เปิดกล่องตามรูปตามคลิปนี้เลยนะครับผม ก็พอเป็นแนวทางส่วนงานนกนะครับผมก็มีให้บริการพี่ๆน้องๆสนใจงานแบบไหนก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับผม มารีวิวให้ชมกันแบบคร่าวๆงานตัวอย่างนะครับผม มาดูงานท่านแรกนะครับผม ของคุณอชิรยานะครับผมก็รอรับของหน้าบ้านตามรูปตามคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ปลายทางแม่ฮ่องสอนนะครับผม ส่วน พี่พงทรัพย์นะครับผมก็ปลายทางชลบุรีนะครับผมก็รอรับของหน้าบ้านตามรูปตามคลิปนะครับผม ส่วนพี่ อิทธิพันธ์นะครับผมปลายทางนครราชสีมานะครับผมก็ รับของตามรูปตามคลิปตามวิดีโอนี้เลยนะครับผมก็มาชมรายละเอียดงานทางค่ายสายบินนะครับผมเป็นงานคืน ล้อมไก่ตัวผู้นะครับผม ก็อยากให้รับของตามรูปตามคลิปนะครับผม รายละเอียดงานเป็นงานระบบล็อกนะครับผมขนาด 5.5 นิ้วนะครับผมสายปะทะนะครับผมล้อมไก่ตัวผู้ สายเมนนะครับผมก็เป็นสายมูลี่กระดูกงูนะครับผม มันจะผิวไหวแตกต่างจากไนล่อนนะครับผมถ้าไนล่อนใช้ไปนานๆมันจะบิดพันเข้าหลักนะครับผมมันจะบิด อันนี้มันจะผิวไหววางตามใบตองตามใบหญ้ามันก็จะผิวไหวไปนะครับผมมีความอ่อนนุ่มอ่อนช้อยถามว่า เหนียวไหมเล็กพริกขี้หนูนะครับ ดึงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับผมดูรายละเอียดงานก็พอครับผม หรือว่าจะเอาเชือกหนังถักก็มีให้บริการนะครับผม ก็แบบคร่าวๆนะครับผม อยากให้ชัดเจนนะครับผมเปิดกล่องออกมาก็ตามรูปตามคลิปนะครับผม ขอบคุณที่ไว้ใจงานทางค่ายสายบินนะครับรอรับของหน้าบ้านกันทุกๆท่านหมานๆกันทั่วหน้านะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้สายบินก็ เร่งลุยงานให้นะครับผมสำหรับท่านที่โอนตังมาแล้วนะครับผมสายบินไม่ลืมนะครับผม เล่นมัดมือชกกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเร่งดำเนินการ จัดให้เลยนะครับผม สีเอ็นก็ พางใบตองประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวเร่งจัดการให้นะครับผม ส่วนงานหลักก็ลงมือเจียให้อย่างดีนะครับผมเก็บรายละเอียดงาน ตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับผมกล้องไม่ค่อยโฟกัส ตั้งแต่ต้นจนจบให้ไม่มีความคมเสียดสีเอ็นไม่ขาดง่ายนะครับผม เก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับผม งานทางค่ายก็พอเป็นแนวทางนะครับผมรอจบงานอีกทีนะครับผม ก็สายบินก็จะแจ้งไปนะครับ แล้วก็ ท่านอื่นสนใจก็ตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับผมงานทางค่ายสายบินก็ยินดีบริการทุกๆท่านนะครับขอบคุณครับ